อะไรลูก อืม สวัสดีค่ะ Beauty Number One มารอบดึกอีกแล้วจ้า วันนี้เคสสุดท้ายของเรานะคะ เราจะมาอวดงานทำคิ้วแล้วก็ lifting ขนตานะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเคสนี้ อ่า เห็นไหมคะ อาจ้า อันนี้เคสนี้เราลูกค้าน้องนิด lifting lifting ขนตานะคะสำหรับลูกค้าที่มีขนตาที่งอนยาวอยู่แล้ว เรา บางคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดัด ทุกคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อขนตาเนาะ เรามีขนตาที่ ยาวอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถ lifting ได้ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา lifting เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา ทำให้ดูว่าเสร็จแล้วเนี่ยขนตาจะงอนงอนสวยยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ ว้าว สวยงามมาก เสร็จแล้วเรามาดูกันจ้า แบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะเอาเทปออกก่อน อย่างนี้นะคะ ขนตา ของน้องนิดเนี่ย ขนตายาวอยู่แล้ว เดี๋ยวกลับกล้องก่อน หมุนอุปกรณ์ของคุณ น้องนิดลืมตาขึ้นจ้า เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ขนตานี่คือ lifting ขนตา lifting ขนตาคือคือทำให้ทำให้ขนตาที่ยาวอยู่แล้วงอนขึ้นมาแบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะ อันนี้ของน้องนิดเป็นเคส อ่า แก้คิ้วนะคะ อ่า น้องนิดทำคิ้วมากี่ปีแล้ว
สองปี
สองปีเนาะ ทำคิ้วมาสองปีแล้วก็เลยวันนี้ก็อยากมาแก้ทรงค่ะ อยากมาแก้ทรงให้เป๊ะกว่าเดิมแล้วก็ลิฟติ้งขนตานะคะ ขนตาที่ ขนตาน้องนิดนี่ก็ ไหนลองหลับตาสิคะ เนี่ยค่ะ ความงอน ความงอนของขนตา เนี่ยขนตาจริงก็ยาวประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ งอนขึ้นแบบนี้เลย ลืมตาจ้า น่าสวยมาก อันนี้ขนตาสวยแบบธรรมชาติแบบไม่ต้องต่อนะคะ การลิฟติ้งขนตาเนี่ยทำให้ขนตาจริง งอนขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องไปหนีบหรือไปดัดซ้ำนะคะ ทำให้ ทำให้ดูแลดูแลง่ายๆ แล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยง่ายๆค่ะ อันนี้คิ้วของน้องนิดแก้เสร็จแล้วรู้สึก เจ็บไหมตอนทำ
นิดเดียว
เจ็บนิดเดียว ถูกใจไหมคะ
<laughs> ถูกใจค่ะ
ถูกใจเนาะ อันนี้ของน้องนิดมีมีลบตรงท้องตรงท้องตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าคิ้วเดิมน้อง คิ้วเดิมน้องจะต่ำๆหน่อยอะค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีเก็บหางนิดหน่อย เก็บหางนิดหน่อย จ้า นี่แหละเคสสุดท้ายเราจบงานแล้ววันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้คิวแน่นมาก พรุ่งนี้คิวแน่นมาก สำหรับน้องๆที่มาใช้บริการร้านเราด้วย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเราชนะคนละครึ่งนะคะ น้องๆก็จองคิวกันเข้ามากันเยอะแล้ว ก็ตอนนี้พรุ่งนี้น่าจะคิวเต็มนะคะ พรุ่งนี้แน่นมาก ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเรา ถ้าเกิดว่าใครสนใจทักมาสอบถามจองจองคิวกันได้ค่ะ ใน ในงานเคสทุกอย่างเลย ร้านเราเป็นร้านเสริมสวยครบวงจรนะคะ ทำคิ้ว ทำขนตา ต่อผมแล้วก็ ยืดผม ทำสีผมค่ะ ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลย เราสามารถใช้ รับ รับบัตร สวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกอย่างเลยนะคะ อย่าง ใครที่มีบัตรคนละครึ่งก็มาสแกนได้ เพื่อลดลดลดรายลดอ่าลดการจ่ายเงินสดลงไปได้เยอะอยู่นะ จ้า เดี๋ยววันนี้เราส่งน้องนิดกลับบ้านกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ